ฟ้าเหลื่อมค่ะ ฟ้าแลบ จะให้ดู เป็นตาย้าน นี่คือธรรมชาติที่เฮาบ่สามารถควบคุมได้ สมหญิง ฟ้าฮ้องแล้วลูก เข้าบ้านปะ มันไม่มีหูหรอก ลมมาแล้ว ก็ลุ้นๆ กันอยู่ <laughs> ว่าจะตกบ่ โอ้ my god